สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Morningtalk เช่นเคยนะฮะเมื่อคืนนี้ผลบอลก็เป็นใจกับทีมใหญ่ทั้ง
ครับผม
สาม คู่
ถูกต้อง
นะครับ เป็นใจกับสโมสรแต่แฟนบอลอาจจะ <laughs> ติดขัดอยู่บ้างเล็กน้อย
เออ โดยเฉพาะแมนซิตี้นะ
ครับนะฮะ ส่วนบอลลีกอื่นๆพลิกกันกระจัดกระจายเลยนะ
ใช่ครับผม
เออ เรียกว่าบอลนี่พลิกกันยับเยิน
กระจุยกระจายใช่
ครับนะฮะ อ่ะ เราไปที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนแล้วกัน
ครับ
นะฮะ อ่า แมนซิตี้ก็กลับเป็นจ่าฝูงตามคาด เพราะว่าเจอคาร์ดิฟซึ่งก็
อืม
อ่า
โอ้ห่างชั้นกันค่อนข้างเยอะ
เราเล่นในเอทิฮัดด้วย
ครับ
นะครับ คือขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ หก จากเควินเดอบรอยน์
อืม
เป็นจังหวะที่หลุดเข้าไปมุมแคบ แล้วก็อัดเข้าไปเปรี้ยง
ดูตอนแรกโอ้โหยิงโหดมากนะเออ
เออคือปกติมุมแบบนั้นเราจะเห็นได้จากเซคิโอเกียโรกุล
ถูกต้องลูกเก่งลูกเก่งเลยมุมแคบเนี่ย
เออ ถ้าเป็นถ้าเป็นกุลเนี่ยยังพอมั่นใจได้ว่ามันตั้งใจยิงแต่พอเป็นเดอบรอยน์สายจ่ายแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เออ
มันก็เลยสงสัยว่ามันตั้งใจเปล่า
เอ้ยใช่ไหมนะเออเออเออ
แล้วสุดท้ายหลังจบเกมมันก็เฉลยแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจ
ครับ โอเค จะเปิด
ก็กะจะแบบอัดเข้าไปแรงๆแค่นั้นแหละ
แต่เป็นเท้าซ้ายอะไรผิดเหลี่ยม
เออ แต่พอลูกมันเข้าไปแล้วก็ไม่ ไม่สำคัญแล้ว เรื่องตั้งใจไม่ตั้งใจอ่ะ เออยังไงก็เข้าอ่ะ
<laughs> เออ
แล้วก็ชนะด้วยนะครับ หลังจบเกมเป๊ปก็ชมว่าลูกนั้นสุดยอดมาก
ครับ
นะ
อ่าตามนั้นฮะ
<laughs> ก็รู้แล้วนะว่าฟลุก
เออ
นะครับ อ่า แล้วก็มาได้ประตูที่สองท้ายครึ่งแรกจากเลรอยซาเน่นะครับ อ่า ก็เหมือนเดิม
ครับ
อยู่ฝั่งเยื้องมาทางซ้ายหน่อยก็ยิง
เออ
เอ่อ ทะแยงมุมเข้าไป
สองต่อศูนย์เกมนี้คนที่โอกาสเปลืองมากคือกาเบรียลเชซุส
ใช่ อะ
คือรู้เลยว่ายังแทนคุณไม่ได้อะ
โอกาสเปลืองไม่พอหน้าตบกระบาลด้วย คือ
<laughs>
อ่า โอเค เข้าใจว่ากองหน้าต้องเห็นแก่ตัวจังหวะยิงได้ต้องยิง
ครับ
แต่มันบางทีมันก็เพื่อนดีกว่า
เออ เกินไปหน่อย
พยายามมากเกินไป
บะ บางจังหวะเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าก็ไม่จ่าย
อืม
มีลูกหนึ่งเดอบรอยบ่นเลยนะ
อืมใช่
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสวนขึ้นมา แมนซิตี้เนี่ยสวนมาสี่คน
ครับ
ฝั่งคาร์ดิฟเหลืออยู่สองคนน่ะ
ใช่
แล้วพอจ่ายไปให้ อ่า เชซุส
ด้านซ้ายเข้าเท้าซ้าย
ยิงไม่ได้เรื่องอ่ะ
อืมยิงติดเซฟ
นะ แล้วก็เดอบรอยน์เนี่ยเติมขึ้นไปอยู่ตรงกลางแล้ว
ครับ
นะ ไม่จ่าย
ก็เลยบ่น
ใช่ ก็เลยบ่น แล้วก็มีโอกาสหลังจากนั้นอีกเยอะแยะเลยก็ไม่ได้เรื่องได้ราว ไม่งั้นเกมนี้อย่างน้อยควรมีแฮตทริกอ่ะ
ใช่ใช่
สำหรับเชซุส
ผมว่าน่าจะโดนเป๊ปบ่นอะหลังเกม
ใช่นะครับ ก็เลยชนะไปแค่ สองศูนย์นะฮะ
ครับ
เก็บ สาม คะแนนแซงลิเวอร์พูลไปเป็นจ่าฝูงมี แปดสิบ แต้ม นำอยู่แต้มหนึ่งนะครับ
อืม
ส่วนคาร์ดิฟก็ร่อแร่แล้ว
ครับ
อยู่อันดับ สิบแปด มี ยี่สิบแปด แต้ม ห่างโซนปลอดภัย ห้า คะแนน
โอ้อาการหนักฮะ
เออ ใช่นะครับ หลังจบเกม กวาร์ดิโอล่าก็บอกว่าทีมเล่นได้ดีตั้งแต่แรก ประตูที่เดบรอยน์ทำได้ก็ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ก็เขาก็เสียดายที่ว่าพลาดโอกาสในหลายๆครั้ง
ครับ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนซิตี้ควรจะชนะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่
คือยิงให้เยอะเข้าไว้นะครับ ก็พูดประมาณนี้ แล้วก็ชมผลงานของฟิลโฟเดน
ครับ
ฟิลโฟเดนเกมนี้เด่นทีเดียว
อืม
มีจังหวะลากลุยได้ลุ้นหลายครั้ง แล้วก็เรียกฟาวล์เรียกฟรีคิกให้ทีมได้เยอะนะฮะ เป๊ปก็บอกว่าเด็กคนนี้มันใช้ได้เลยเพราะว่าความพร้อมมันเนี่ยเต็มที่
ครับ
แล้วก็จับเล่นตรงไหนเมื่อไหร่เวลาใดที่ไหนก็ได้หมดอะ
อืม เด็กมันมีของเอาง่าย
เออ ขอให้บอก แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาต้อง เอ่อ โฟเดนเนี่ยต้องแย่งตำแหน่งกับพวกเบร์นาโดซินวา ดาบิดซิลบา
ครับ
กูโดกัน พวกเนี้ย แต่ก็ยังทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะในการฝึกซ้อมที่ทำได้อย่างน่าทึ่ง
อืม
เป๊ปก็เลยให้ลงในเกมนี้นะครับ
ครับ
ส่วนสภาพร่างกายของเซร์คิโอเกียโรกุลเนี่ยต้องรอดูอีกทีว่าจะพร้อมลงเล่นเกมกับไบรตันวันเสาร์นี้หรือไม่ใน
อืม ครับ
เอฟ เอ คัพรอบรอง
อืมเอารอลุ้นกันดูนะฮะ
ครับ ส่วนนิววอร์นอกก็รับสภาพบอกว่าสู้ไม่ได้จริงๆ คือลูกทีมของเขาเนี่ยทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าก็มาเสียประตูตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แล้วก็เขาคิดว่าช่วงท้ายเนี่ยถ้าเกิดคาร์ดิฟได้สักประตูเนี่ยเกมมันแน่นอน
อืมอืม
เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ายิงได้ลูกนึงเนี่ยแมนซิตี้จะทำยังไง
ครับ จะมีแกว่งไหมอ่ะ
เออ จะแกว่งไหมอะไรประมาณนั้น แต่สุดท้ายแล้วเขาก็พอใจกับความทุ่มเทของลูกทีมนะครับ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องการหนีตกชั้นเนี่ย วอร์นอกบอกว่าคิดว่าต้องชนะอย่างน้อยๆสามเกม
ครับ
ในนัดที่เหลือ
โอ้โหหนักนะ
แล้วก็อาจจะเสมออีกหนึ่งนัด
ครึ่งหนึ่งอ่ะต้องชนะ
เออคือถ้าได้ตามนี้ก็น่าลุ้นแหละว่าจะยังไง มีมีลุ้นที่จะรอดเลยทีเดียว
ครับ ถ้าทำได้ต้องชมนะถ้าชนะได้ถึงสามเกมช่วงที่เหลือนะ
เออ ใช่ วอร์นอกก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็
ครับ
เอ่อ ลืมไปพูดถึงประตูของเควินเดอบรอยน์ด้วย
อ่า
บอกว่าลูกนั้นเนี่ย ตอนแรกเขาก็คิดว่าถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ย ไอเอเทริด นิวเอเทริดก็ต้องเซฟได้
ไม่พลาดต้องปิดเสาแรกอยู่
ใช่ พอหมดครึ่งแรกเขาก็เลยตะโกนถามเดอบรอยน์ดูว่าตั้งใจเหรอ
อืม อืมอืม
ถามจริงตั้งใจป่ะเนี่ย
เออตั้งใจไหมอ่ะในอุโมงค์นะ
เออ ถามจริงว่าตั้งใจป่ะเนี่ย ถามเดอบรอยน์ดู เดอบรอยน์ก็บอกว่าเปล่า ฮึ
<laughs> โอเค
เดอบรอยน์ก็บอกฮึพอ
งั้นเอเทอร์เรอดไป
ใช่ พอบอกว่าเดอบรอยน์ไม่ตั้งใจปุ๊บ เขาก็เลยบอกว่า เออ เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะไปโทษเอเทริดได้ยังไง
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเป็นลูกที่แม้แต่ตัวคนยิงเองอ่ะ ยังไม่ตั้งใจเลย
มันคาดไม่ถึงจริงๆอืม
ใช่แล้วเขาก็คิดว่าถ้าเป็นปกติแล้วเอเทริดก็คงคิดว่าตัวเองควรจะรับในจังหวะนั้นอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่โทษเด็ก
ครับ ครับอืม ประมาณนั้น
นะครับ อ่ะ ก็พ่ายแพ้ไปสำหรับวอร์น็อก ไปลุ้นกันใหม่เกมหน้า เจ้าตัวคงเซ็งอ่ะ
ครับ
เกมจากเชลซีอ่ะ ลูกนั้นไม่ควรโดน
ใช่เกมนั้นควรมีแต้มนะ
นะ ไม่งั้นควรมีแต้ม แต่มาเกมนี้มันสู้ไม่ได้จริงๆไงเกมนั้นมันสู้ได้ไง
ใช่ใช่ เกมนั้นสู้ได้มีโอกาสด้วย
อืม
จุดโทษก็ไม่ได้อืม
ครับส่วนเชลซีก็ชนะตามคาดเหมือนกัน
ครับปรับทัพตามที่เราคาดเมื่อวานเลยนะ
ครับ
ให้คารามาซันโอดอยลงมาให้ชิรูลงมา
อืม
อาซากลับเป็นตัวจริงกองเต้เป็นตัวจริง
ครับ
แล้วโอดอยเกมนี้มีแอสซิสต์ด้วยแอสซิสต์ให้ชิรูยิงลูกแรกนะครับนาทีสามสิบแปดแล้วก็ครึ่งหลังอีกสองลูกก็คืออาซากับรูเบนลอฟตัสชีก
อ่า ใช่ ครับ
ตัวที่สลับมาเล่นเนี่ยผลงานดีหมดเลยชิรูที่เป็นตัวจริงก็ยิงโอดอยจ่ายลอฟตัสชีกก็ยิงซารี่เขาบอกเลยเขาโชคดีที่เขามีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีม
อืม ครับ
พอสามคนนี้หมุนเวียนลงมาได้แล้วผลงานแบบนี้เนี่ย
อืม
มันก็น่าพอใจแล้วก็ happy
ครับ
ส่วนคารามาซันโอดอยเนี่ยที่หลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเป็นตัวจริงสักทีนี่ก็เป็นตัวจริงพรีเมียร์ลีกเกมแรกแล้วซึ่งซารี่แย้มๆมาแล้วว่าอาจจะได้ลงต่อเนื่องนะ
ใช่
เขาบอกว่าตอนนี้มันผลงานดีมากแล้วก็พัฒนาตลอดทั้งซีซั่นตอนนี้เขาเขาบอกว่าพัฒนาจนถึงจุดที่ว่าเขามั่นใจแล้วว่าโอดอยเล่นเก้าสิบนาทีได้
ครับ ฮะ เหลืออีกไม่ถึงสิบนัด
ใช่ตอนนี้ก็เอาให้เด็กอยู่ไง
เหลือแค่หกเกม
โอดอยอยู่เดี๋ยวซารี่ไปแทน
เออ
<laughs> เอาส่วนภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่าเล่นได้ดีไม่เสียประตูด้วยเปิดโอกาสให้คู่แข่งยิงน้อยแล้วก็
นะฮะ ครับ
สามประตูที่ยิงได้เนี่ยเป็นประตูที่สวยงามทั้งหมด แล้วก็บอกว่าเนี่ยเล่นได้เหมือนช่วงต้นซีซั่นที่เล่นดีที่อยู่หัวตารางนะ
ครับ อืม ช่วงซารีบอลเฟื่องฟูนะ
เพิ่งฟูตอนนี้ก็
เออ
กลับมาดีอีกครั้งแล้วกันมีการเปลี่ยนนักเตะแล้วก็ถือว่าผลงานเข้าเป้า
ครับ อืม
โอดอยก็ผลงานดีด้วยนะครับ ตอนนี้แซงขึ้นมาอยู่อันดับห้าแล้ว แมนยูหล่นเป็นอันดับหกนะครับ
ครับ
โดยมี หกสิบสาม คะแนนเท่ากับอาร์เซนอล แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยเป็นรอง แล้วก็ตามสเปอร์อันดับสามอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ
อืม ครับ
ส่วนไบรตันนะฮะคริสฮิลตันก็บอกว่าการเจอกับเชลซีที่มีคุณภาพในเกมรุกแบบนี้เนี่ยก็มี option เดียวเลยคือต้องเล่นเกมรับแล้วก็รอโต้กลับ
ครับ
แต่ว่าถ้ามันดีเนี่ยเขาบอกว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีแต้ม
ใช่
แต่เกมนี้เล่นไม่ออก
ฮะ
แล้วก็
อืม
ต้องชมเชลซีว่าคุณภาพเกมรุกเนี่ยสูง
ครับ
เขาบอกลูกแรกเนี่ยเสียดายหน่อยว่าป้องกันไม่ดี แต่ว่าอีกสองลูกเนี่ยต้องชมว่าตัวรุกเชลซีดีจริง
ครับ นะฮะ ส่วนสเปอร์ฉลองสนามใหม่ คือก่อนเกมก็มี เอ่อ พิธีเปิดด้วยพิธีเปิดมีถ่ายทอดสดด้วยนะ
ใช่ครับ
นะ ถ่ายทอดสดพิธีเปิดด้วย
มียิงพงยิงพลุด้วยนะ
ใช่นะครับ พวกอดีตนักเตะอย่างร็อบบี้คีนอะไรพวกนี้ก็มานะครับ
ครับ
มาในงานด้วย หลังจากก่อนหน้านี้เล่นเกม เอ่อ เกมนัดพิเศษไปแล้ว
แล้วก็ยิงด้วยนะเกมนั้น
ใช่นะครับ เกมนี้ก็เจอคริสตัลพาเลซ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่งานง่ายนะ เจอพาเลซแล้วก็เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ด้วยนะ
ใช่ ครับ
นะครับ แต่ก็ชนะไปได้ สองศูนย์
อืม
ประตูแรกในสนามใหม่ของสเปอร์ก็คือซนฮึงมิน
ซนฮึงมินหล่อเลย
ใช่
นาทีห้าสิบห้ายิงฉลับเข้าไป
ครับ นาทีที่ ห้าสิบห้า แล้วก็มาได้อีกประตูจากคริสเตียนเอริกเซนนาทีที่ แปดสิบ
ครับ
นะครับ ก็เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จ
อืม
แซงอาร์เซนอลกลับไปอยู่ที่ สาม อีกครั้งเหรอ นำอยู่หนึ่งคะแนน
ใช่แล้ว
แข่งมากกว่า หนึ่งเกม
แข่งมากกว่าเอาน้องมีเกมในมืออืม
เออ นะครับ หลังจบเกมโปเชติโน่ก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษกับการได้เล่นสนามใหม่ครั้งแรก
ครับ
แล้วก็บอกว่านี่เนี่ยสนามดีที่สุดในโลกแล้วนะครับ เขารู้สึกเกมนี้ยอดเยี่ยมตั้งแต่เริ่มต้น
อวยอวยกันไป อ่า
ชัยชนะเป็นสิ่งสำคัญ เพราะนี่คือการเริ่มต้นบทใหม่และการนำความสุขมามอบให้แฟนบอลด้วยนะครับ
ครับ
ฝั่งรอยฮอดสันก็บอกว่าประตูแรกที่เสียเนี่ยโชคไม่ดี เป็นการยิงฉลับ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าสเปอร์นั้นเหนือกว่านะครับ ไม่สามารถโต้แย้งเกี่ยวกับผลได้
ครับ
สเปอร์เนี่ยเล่นได้ดีมาก แม้เขาจะไม่ได้รู้สึกถึงขั้นผิดหวังกับผลงานของนักเตะก็ตาม
อืมอืม
นะครับ อ่า อันนี้ก็คือผลของพรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้ไม่มีนะสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับเตะอีกทีก็วันศุกร์
ไม่มีไม่มี ครับ
นะครับ ส่วนกัลโช่เซเรียอาเมื่อคืนนี้นะฮะ พลิกล็อกกันตั้งแต่คู่คู่แรก เอมโบลีกับนาโปลี
นาโปลีไปติดประมาทด้วยผมว่าไป
ใช่ คือเอมโบลีเนี่ยหนีตกชั้นนะ
พักหลายตัว ใช่
นะฮะ หนีตกชั้น ส่วนนาโปลีก็ลุ้นไล่ช่องว่างกับยูเวนตุสนั่นแหละ
ครับผม
นะครับ แต่ก็สุดท้ายแพ้เฉยเลย
แพ้ก็เป็น
แพ้หนึ่งสอง
เป็นเหลือสิบแปดแต้มเท่าเดิม
ครับ
ยูเว่ชนะอีกสองเกมแชมป์เลย
อืม ส่วนอินเตอร์เมื่อคืนนี้ อ่า มาโรอิกาดี้กลับมาเล่นเป็นตัว อ่า กลับมาเล่นแล้ว
ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเลยฮะ
ใช่นะครับยิงได้ด้วย
อืม
แล้วก็จ่ายด้วยยิงเป็นจุดโทษเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เรียกจุดโทษได้ทีมด้วยนะครับ ลูกที่ตัวเองยิงนั่นแหละ
อืม แล้วก็จ่ายเปริซิชยิงลูกหนึ่ง
ใช่ที่เหลืออีกสองลูกเป็นโรเบโตกายาดินี
อีกส่วนอีกสองลูกก็ ใช่ครับ
นะครับ ส่วนผลคู่อื่นนะฮะ โรม่าเสมอฟิออร์ สองสอง
อืม
สปาน อ่า สปาว พลิกล็อกชนะลาซิโอ หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์โดนไป
นะไอลาซิโอนัดที่แล้วมึงไปชนะอินเตอร์ทำไมนะครับ
<laughs>
แพ้เขาสกอร์เดียวกันเลยโฟซิโนเน่ชนะปาม่า
ครับ
สามสอง แล้วก็โตริโน่ชนะซามโดเรีย สองหนึ่ง
อืม
นะครับ อ่ะ ส่วนเดเบโพคาวรอบก่อนรอง
ครับ
โอ้โห เดือดมาก
ห้าสี่ เออแต่มันมีเคสนะ เพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยเหลือ สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรกนาทีสิบห้า
ครับ อืม
คือนำไป หนึ่งศูนย์ ก่อนนะครับ จากเลออนโกเรสกา
อืม
เสร็จแล้วนิคลาสซูเล่เนี่ยไปเสียบใส่โรเบิร์ตแอนดริช
ครับ
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ให้ใบแดงนะ แต่ว่ามีสัญญาณจาก วี เอ อาร์
ครับ
ก็เลยให้ใบแดงไล่ออกเพราะมองว่าเล่นรุนแรง
อืม
หลังจากนั้นก็มาเลยฮะไฮเดนไฮม์ตีเสมอได้ก่อนโรเบิร์ตกาเซลที่ยี่สิบหก แต่ว่า สามสิบเก้า เนี่ย ก็แซงขึ้นเป็น สองต่อหนึ่ง เลย เป็นมาร์คเนี่ยชาเนสเตอร์เคสเตอร์เรอร์แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยบาเยิร์นมาเร่งนะฮะแซง
ครับ ฮะ
สามสอง ได้จากมุลเลอร์ แล้วก็เลวันดอฟสกี้
ครับ
แล้วก็ฮุมเมอร์สด้วยเป็น สี่สอง แต่ว่าไอ้ไฮเดนไฮม์มันไม่ยอม
อ่า ฮะ
นาที เจ็ดสิบสี่ กับ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยได้ สอง ลูกเลยนะครับ จากกราเซล หนึ่ง ประตูเนี่ยยิงเข้าไปอีกหนึ่งลูกเป็นจุดโทษ เจ้ากราเซลเนี่ยยิงแฮตทริกได้เลยเป็นกองหน้าตัวเก่งของไฮเดนไฮม์นะฮะ
ครับ
แจ้งเกิดไปเลยเกมนี้ แต่ว่ามันมีดราม่านะครับ นาที แปดสิบสาม บาเยิร์นได้จุดโทษบ้าง
ครับ
มานอนบุชเนี่ยไปทำแฮนด์บอลนะครับ แล้วก็เป็นเลวันดอฟสกี้ยิงเข้าไป
อืม
บาเยิร์นก็ได้ชนะ ห้าต่อสี่ เข้ารอบรอง
ครับ จุดโทษท้ายเกมลาซิโอที่แพ้สเปาก็โดนจุดโทษท้ายเกมเหมือนกันนาที
เดฟเบโคคาว ครับ
แปดสิบเก้า
ไอ้นี่ปาม่ากับอ่าโฟรซิโนเน่
เออ
ได้ยิงจุดโทษนาที เก้าสิบเก้า เพราะว่าฟังสัญญาณ
ฮะ
วี เอ อาร์ อยู่ตั้งนานแต่สุดท้ายให้อยู่ดี
อืม
อืม
นะครับ อ่า นั่นก็คือคู่บาเยิร์นกับไฮเดนไฮม์นะครับ ไฮเดนไฮม์นี่อยู่ลีกาสองเนาะ
ใช่ครับเด็กรองเด็กรอง
นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งแวร์เดอร์เบรเมนก็บุกไปชนะชาลเก้ โอ้โห ชาลเก้ คือทางบ้านก็ไม่ดี ทาง
<laughs> บอลถ้วยก็ไม่เอา
เออ บอลถ้วยก็ไม่เอา ทางลีกก็ไม่ไหว นะครับ
<laughs> ไม่เอาอะไรเลยฮะ
เออ ก็โดนมิลอสราชิชาแล้วก็ดาวี่คลาเซนนะครับแบ่ง
ครับ มาดูคาเซ่อดีตนักเตะเอเวอร์ตัน
อืม นูริซายินตอนนี้ไปอยู่เบรเมนแล้วนะ
ครับ
โดนใบแดงไป
โดนใบแดงไม่ได้ยิงนะ
เมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนลาลิกาสเปน แอตเลติกบิลเบาชนะเลบันเต้ สามสอง นะครับเออีบาชนะราโยบาเยกาโน
ครับ
สองหนึ่ง เวสกาเสมอเซลตาบิโก สามสาม และคู่ดึกบาเลนเซียแสบมากชนะ
ครับผม
เอ่อ เรอัลมาดริด สองหนึ่ง
ซีดานแพ้เกมแรกตั้งแต่กลับมา
ใช่ และ เอ่อ บาเลนเซียนี่นำ สองศูนย์ ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็มาดริดนี่มาได้จุดโทษช่วงท้าย
ครับ น่าจะที่สามแล้วล่ะมาดริดตอนนี้เพราะว่าตามแอตมาดริดที่สองในห้าแต้ม
อืม ครับ
แล้วก็นำเคตาเฟ่ที่สี่เนี่ยสิบแต้ม
เออ
ส่วนบาเลนเซียเนี่ยไล่เคตาเฟ่มาเหลือแต้มเดียว ถ้าจำได้ครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยอยู่ครึ่งล่างของตารางนะบาเลนเซีย
ใช่
เผื่อแป๊บเดียวจะติด top four แล้วนะ
ใช่นะครับ ส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสมี สอง คู่นะครับมงเปลีเย่ชนะแกงกอง
ครับ
สองศูนย์ สตราสบูร์กชนะแรง สี่ศูนย์ อ่า เฟรนช์คัพฝรั่งเศสรอบรอง ปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ชนะน็องต์ตามคาด สามศูนย์
ครับผม
นะครับ ก็เข้าชิงไปเจอแรน
แรงใช่
เออ นะฮะ โปรแกรมฟุตบอลวันนี้มีเกาโชสองคู่ เที่ยงคืนตรง ซาสโซโลเจอคิเอโวนะครับตีสอง
ครับ
อตาลันตาเจอโบโลญญา
โอ้โห
ลาลิกาสเปนมีเที่ยงคืนครึ่ง
mark ไว้เลย
เซบีย่าเจออาราเบสนะครับ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที เลกาเนตเจอกับเรอัลบายาโดลิด
ครับ
และตีสองครึ่ง เรอัลโซเซดาดเจอเรอัลเบติสนะครับเออ
ครับผม
คู่ตีสอง อตาลันตาเจอโบโลญญาน่าสนใจ
mark ไว้เลย mark ไว้เลย
เออ อตาลันตาเล่นในบ้านดีมากนะครับ
ครับ
อ่ะ ทีนี้มาถึงข่าวในวงการฟุตบอลบ้าง ไปเริ่มที่แมนยูก่อนนะครับ เดลี่เมลบอกว่าเลิกสนจาดอนซานโชกับคาลัมฮัดสัน-โอดอยแล้วเพราะว่าทิศทางช่วงหลังเนี่ยต้นสังกัดนักเตะงกมาก
ครับ อ่า
ไม่ปล่อยแน่นอน ฝั่ง
ยาก อืม
ดอร์ทมุนด์นี่ออกมาพูดเรื่อยๆ มิเชลซอก็เพิ่งพูดล่าสุดว่าไม่ขายแน่ๆเพราะนักเตะเล่นได้ดีมากๆฤดูกาลนี้
อืม ครับ
ส่วนฮัดสัน-โอดอยก็เห็นไปแล้วเมื่อคืนนี้ซารี่จับลงเป็นตัวจริงเลย
ใช่ใช่ ผลงานดีตอนนี้เอาใจนักเตะเต็มที่ แล้วก่อนนี้มีข่าวแล้วว่าต่อให้ไม่ต่อสัญญาก็จะเอาอยู่จนครบสัญญานั่นแหละ
ใช่ อืม
ในซีซั่นหน้า
เพราะฉะนั้นแมนยูก็เลยไม่เอาแล้ว เพราะดูแล้วถ้ายื้อต่อไปก็ไม่เป็นประโยชน์แล้วเผลอๆจะเสียเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่หาเป้าหมายใหม่ดีกว่า
อาจจะต้อง เออทุ่มมากเกินไป เป้าหมายใหม่เนี่ย อี เอส พี เอ็น นะครับ บอกว่าจะไปทุ่มที่ซาอุลยีเกสแล้ว
อืม เป็นกองกลางนะ
ใช่ ซาอุลยีเกสนี่เล่นได้หมดเลยนะ
เป็นปีกก็ได้
ในตำแหน่งกองกลาง
ถ้าจำได้รอบน็อกเอาท์บาเยิร์นไงเคยโชว์พลิ้วยิงประตูชัยไปอ่ะ
ใช่
อืม
นะครับ เก่งมากๆ ซาอุลยีเกส แต่ว่าก็ต้องแย่งกับแมนซิตี้
ครับ แล้วก็แพงด้วย
ใช่
อืม
ที่อยากได้มาแทนเฟอร์นันดินโญ่
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็
เอามาใช้คนละบทบาทนะ
มีปัญหากับเดียโก้ซิเมโอเน่ด้วย
ครับ
นะครับสำหรับซาอุลยีเกส
อืม
แต่ The Independent
อืม
ก็รายงานมาเหมือนกันบอกว่าอันนี้เป็นอีกตำแหน่งหนึ่ง
ครับ
บอกว่าแมนยูไนเต็ดกับปารีสแซงต์แชร์กแมง
อืม
ยื่นยื่นสอบถามไปที่เรอัลมาดริดแล้ว
ครับ
เรื่องวาราน
อ่าเซนเตอร์แบ็กที่บอกว่าหมดความท้าทายนะ
ถามแล้วว่า how much
อ่า เท่าไหร่
เออ เท่าไหร่ว่ามา
ตอนนี้ยังไม่ไม่มีการ
คือขายไม่ขายไม่รู้แหละ
รายงาน
แต่ถามไปก่อนว่าเท่าไหร่
อ่ะ ถามไปก่อน โอเค
ว่ามา The Independent นะ
ก็ ก็เป็นไปได้
ไม่ใช่สื่อกระเดวกระล่านะ
อ่าก็ไม่ใช่เดอะซงเดอะซันนะอ่าฟังไว้ได้
เออ
ฟังไว้ได้อย่างงี้
ครับผมส่วนลิเวอร์พูลก็มีเรื่องเฟอร์กิลฟันไดค์ต่อเนื่องนั่นแหละ
อ่า ครับ
เมื่อวานเราก็พูดไปบ้างแล้ว วันนี้เป็นเจอร์เก้นคล็อปยืนยันเองว่าฟันไดค์โอเค ไม่มีปัญหา
สบายใจได้
ซ้อมได้แล้ว แล้วก็น่าจะพร้อมเจอทีมเก่า
สบายใจได้ ครับผม
นะครับในวันศุกร์
อ่ะ ไปเรื่องไหนต่อดีฮะ
มีเนย์มาร์เนี่ยแหละนิดหน่อยเนย์มาร์ก็ลงซ้อมได้แล้ว
เนย์มาร์กลับกลับมาซ้อมได้แล้วก็
ครับ
ก็ไม่มีผลอะไร รอเล่นฟุตบอลถ้วยนัดชิงนั่นแหละ
เออ
เออผลในลีกไม่มีอะไรละ
ครับ
สบายนะฮะอืม
ใช่ แล้วก็มีข่าวเปเล่โดนหามส่งโรงพยาบาลด้วยวันก่อนก็เพิ่งไปอะไรนะ
ครับผม
นั่งพูดคุยกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ไป
ใช่ เป็นเป็นแบรนด์แบรนด์นาฬิกา
ครับก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ฝรั่งเศสนั่นแหละ
อืม
แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรร้ายแรง
ครับผม
นะครับ ประมาณนี้
อืม
นะ
แมนยูเนี่ยมีเมื่อวานสกายลงนะ เรื่องควนมาต้ากับอเนเรร่าเนี่ย
อืม
บอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาจริง
ครับ
ทั้งคู่เลยเพราะว่าฟรีไง
เออ เออ
เออ
ตกลงมันจะทุ่มหรือมันจะไม่ทุ่ม
นั่นน่ะสิ
หรืออยู่ในวงรอบที่ต้องไม่ทุ่ม
อาจ อาจจะเป็นทุ่มได้แค่บางคนไง บางตำแหน่งก็อาจจะต้องเอามาทำแบบนี้แหละ
เออ อืม
อืม
นะฮะ ก็ประมาณนี้ ข่าวอื่นๆก็ไม่มีแล้วเนาะมีอะไรแบเลโน่
ครับผม แบร์โนได้นักเตะยอดเยี่ยม
เออ
ของเดือนมีนาคมแต่ว่าเล่นแค่สองเกมเองนะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าคนอื่นไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
เออ
ก็เกมเจอสเปอร์ไม่ clean sheet แต่ว่ามีเซฟสวยๆไง
ครับ
แล้วเกมเจอแมนยู
อืม
ที่เซฟลูกของพี่ตู้อ่าก่อนที่ทีมจะชนะสองศูนย์
ใช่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  คือสองเกมก็เด่นกว่าคนอื่นทั้งเดือนอะ
ใช่ อันดับสองรัมซี่ อันดับสามชาก้านะฮะอืม
ครับ ฮะ ของสโมสรเนาะ
ครับมา ครับผมสโมสร
อืม
มาดูคอมเมนต์แล้วกันนะครับ
ครับ
คุณเท่งบ้านทุ่ง แค่เรือนเดียวลาออกใจน้อยจังของไทย ยี่สิบ เรือนยังอยู่ต่อได้เลย
อ๋อ
แต่ยืมเพื่อนมานะอืมครับ
เออ
ก็ตามนั้นนะฮะ
ครับ
ของไทยนี่
เรื่องประธานเดเบ
ใช่ประธานเดฟของไทยนี่เรือนเดียวก็แพงกว่าของเดฟเบย์แล้วนะ
ฮะ
ของเดฟเบย์สองแสนนะ อ่า ก็คุณกรณ์วิทย์นี่โอ้โหคนนี้ผมรู้จักโรเซ่จากแบล็คพิงค์
ครับ ครับ อืม
นับถอยหลัง comeback แบล็คพิงค์แชยอง แล้วคุณภูสิทธิ์ก็บอกโรเซ่หรือแชยอง
อ่า
main ผมเลยครับ
อ่า
main ก็คือแบบเขาชอบที่สุดใช่ไหมในวงนี้ใช่ไหม
เออ อารมณ์ประมาณเหมือนแบบโอตะอะไรอย่างงี้เหรอ
โอตะอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อเขาเรียก main ใช่ไหม
โอชิโอชิ โอชิคนนี้
อ๋อโอเคโอเคครับครับศัพท์ใหม่
อืม
ผมก็ต้อง main เจนนี่ถ้าอย่างงี้
อืม
โอเคคุณกล้าหาญนะครับวันนี้เราจะขึ้นจ่าฝูงก็สมหวังไปนะแมนซิตี้คุณจารุวรรณนี้คงเส้นคงวานะ
ครับ ฮะ
<laughs> ตามเดิมคุณชูชาตินะครับบอกว่าพรีเมียร์ลีกถ้าตัด top หกข้างบนออกคุณสองคนคิดว่าทีมไหนสมควรเป็นแชมป์ครับขอเหตุผลด้วย
อืม ครับ
ส่วนตัววูฟเนี่ยแหละครับไม่ใช่ว่าเพิ่งชนะแมนยูแต่ผมเห็นหลายๆเกมก่อนหน้านี้เจอทีมใหญ่สู้ได้สูสีเลยฤดูกาลหน้าถ้ายืนทรงนี้ผมว่ามีสิทธิ์เบียด
อืม
top หกนะครับ
ครับ
จากคุณชูชาติเด็กหงส์นะ
เอาจริงๆ ถ้าดูตอนเริ่มต้นฤดูกาลนะสมมติว่าไม่ไม่ดูผลงานถึงตอนนี้แล้วไม่เอาพวก
ครับ อ่า
Big Six เลยเนี่ย
ตัดออก
ผมว่าเวสต์แฮมน่าสนใจตอนแรกอะ
ตอนแรกนะเสริม
ตัวมันดูดีมาก
เสริมทัพดี
เออหรือว่าเอเวอร์ตันก็พอพอจะพอจะแย่งกับเขาได้
อืมใช่ มาโกซิวามีช่วงที่แบบโอเคอ่ะอ่า
เออ มีช่วงที่ peak เหมือนกันแต่ช่วงหลังมันแกว่งไงไอเวสต์แฮมก็เอาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ
ครับ ใช่ ใช่
ไปไปมาก็คืออย่างที่บอกนี่แหละ อย่างที่คอมเมนต์มาเลยว่าวูฟนี่แหละ
อืม ครับ
ตอนนี้ถ้าไม่นับ Big Six แล้วดู
ต้องวูฟนี่แหละ
ฟอร์มแข็งแกร่งสุดละ
ดูตัวผู้เล่นอะไรเขาก็มีชื่อชั้นดีแล้วก็เจ้าของก็ดูลงทุนดีนะฮะ
ใช่ ระบบก็ดี แท็กติกก็ดีคือทีมใหญ่ไปเล่นที่โมลินิว
ใช่โค้ชเก่ง
โอ้โห หน้าชากันหมดอะเออ
ไม่ง่าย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 เลยนะฮะอีกทีมนึงก็วัตฟอร์ดเนี่ยออกสตาร์ทดีแต่แต่สุดท้ายก็ไม่ค่อย
ใช่วัตฟอร์ด ครับ
ยืนระยะไม่ได้นะฮะ
อืม พาเลซช่วงหลังก็มาบ้าง
มาบ้างเออมาบ้างมีทำแสบบ้างทำแสบแมนซิตี้
มีบ้าง มีบ้าง อืม เอ้ยชอบน้ำแสบทีมใหญ่
<laughs> ใช่นะฮะคุณเอกภพบอกว่าเรื่องประธานเดฟเบย์รับนาฬิกาเมื่อวานทั้งสองท่านชื่นชมสปิริตของท่านประธานแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง
ครับ
ยิ่งชมยิ่งชัดเจนครับแล้วก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
อันนี้ไม่รู้นะ
<laughs> ตามนั้นแหละนะฮะตามที่เข้าใจกันนะ
ครับ
คุณสมบูรณ์เอี่ยมสะอาดบอกว่าโซชาโดนความกดดันหรือเปล่าครับผมเอาใจช่วยให้ไป
อืม
ยู ซี แอล ครับ
เออ
อืมครับก็เบียดกันสนุก ยูซี แอลตอนนี้แต่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะแต้มเป็นรองที่สุดนะครับอยู่อันดับหก
อืม ครับ ฮะ
คุณอดุลดีศรีเข้ามาขำไม่รู้ขำเรื่องไหนนะ
อืม เออ
คุณณัฐกฤตนะครับบอกว่าบราซิลเซินเจิ้น
ใช่
อืมเฟรดนะ
เออ เฟร็ด
เต็มเต็มเลยมาคุณกรณ์วิทย์นะครับบอกว่ากุลนี่พอลุ้นดาวซัลโวทีไรแกเดี้ยงตลอดจริงๆนะเสียดายจะได้เล่นในบ้านปกติแกยิงแน่ๆยังไงก็ขอให้เชซุสเข้าฟอร์มแล้วกันเชซุสไม่เข้าฟอร์มเลยนะเมื่อคืน
ใช่ ครับ อืม
คุณเท่งบ้านทุ่งบอกว่าใจน้อยสู้ของไทยไม่ได้
ครับ
น่าจะเรื่องนาฬิกานะฮะคุณสุชานุพงศ์บอกว่าลุ้นคืนนี้เชลซีสเปอร์ใครจะขึ้นที่สาม
ฮะ
สเปอร์นะครับ
ครับ
คุณภูสิทธิ์บอกว่าวูฟนี่เอาเรื่องกับทีมใหญ่จริงๆ
ใช่
ใช่ครับเพราะเราเป็นหมออนามัยนะครับโดนขย้ำย้ำแค้นไปแมนยู
อืม
คุณวิลเลอร์บอกว่าสวัสดีครับแมนยูต้องพกดวงด้วยครับไว้จัดหนักใส่แมนซิตี้แล้วกัน
อืม
ดูจากรูปโปรไฟล์ก็ลิเวอร์พูลนะฮะ <laughs> คุณชาติสิริดีแย้มนะครับบอก เอ๊ะเอ๊ะยังไงล่ะผี ใจลอยไปทั่วใหญ่หรือเปล่า เหมือนจะแพ้ทางวูฟ
ครับ อืม
เอาหน้าทุกทีมมีช่วงที่แย่และดีเหมือนเหมือนกัน
ครับ
แฟนผีก็ต้องรวมพลังเป็นกำลังใจให้ทีมกันต่อไป
ฮะ
ครับผม แล้วก็แชร์นะครับ ยอดแชร์นิดนึง คุณกล้าหาญนะครับ คุณสมบูรณ์ เอ่อ มี โอ้ มีแบรนด์กีฬาชื่อดังด้วยนะคุณแกนสปอร์ต ซี อาร์ จี เอส นะฮะ คุณกรวิทย์นะฮะ มา มายังไงเนี่ยคุณแก
หรือเป็นเพราะเมื่อวานผมใส่เสื้อ
อ๋อ โอ้ ใช่ใช่ฮะ ใช่ได้ใช่
ไม่ได้ดิ ต้องมาแบบถูกที่ถูกทาง
ได้ได้ ส่งเสื้อมาให้หน่อยฮะ <laughs> เอาง่ายๆ ส่งเสื้อมาให้หน่อยนะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณกรวิทย์นะฮะ คุณชาติสิริ พี่โน้ตอันฟิลโรสนะฮะ คุณโชคชัยพรหมดวง พี่โน้ตช่วงนี้ไม่ค่อยคอมเมนต์เลยนะ
ครับยุ่งยุ่งสงสัยจะยุ่ง
มา อาจจะยุ่งอาจจะงานหนักนะฮะ คุณโชคชัยพรหมดวงบอกไปแล้วครับ คุณเพราะเราเป็นหมออนามัยนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณภูสิทธิ์อ่า
ฮะ
ประมาณนี้ แล้วก็มีคุณสราวุธชูอินนะครับ
อืม เออ ผมเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งพูดถึงแบบเหมือนหนังเรื่อง Underworld อะ
ครับ
บอกว่าผีปีศาจแพ้ไลแคน เหมือนในหนังเลย
อ๋อ อ่า มาไหนหนังใช่
เออ แต่มันไม่ขึ้นของคุณใช่ไหม
ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวทำไมไปผมหาก่อน
เออ <laughs> สงสัยไม่ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกหล่นนะ
เห็นเห็นอยู่เมื่อกี้ เออ
โอเคนะฮะ ครับผม
นะฮะ อ่า เดี๋ยวก็จะแพ้นักบุญด้วยอะไรอย่างงี้นะ ถ้าเจอเซาท์แฮมป์ตันอะไรอย่างงี้นะ
เออใช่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 ถ้าอย่างนั้นนะ
<laughs> เออ เหมือนที่ผมบอกไง เวลามีงานอีเวนต์การกุศลอะไรพวกเนี้ย
<laughs> จริงจริง
จะชอบเล่นไม่ดี ต้องเปลี่ยนฉายา
เออของผมไม่ขึ้นอะไปไหนวะเนี่ย ครับ
นะฮะ อ่ะ ก็คอมเมนต์ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะฮะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้มาลุ้นกันต่อว่าลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันจะยังไง
โอเค ครับผม
นะครับ แล้วก็สุดสัปดาห์มีเกมฟุตบอลถ้วยด้วย
ใช่
แล้วก็รายการอื่นๆอีก
เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ
ใช่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าแมนซิตี้จะสานโครงการสี่แชมป์ได้หรือไม่
ครับ ถูกต้องครับ
เออ นะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ